เอาละค่ะมาถึงเวลาที่จะลงมือปฏิบัติจริงกันแล้วนะคะว่าวิธีการที่เราจะยิงเข้าไปในเกล็ดที่4เนี่ยมันยิงกันยังไง
ครับ อ่าได้
นะคะเรามีทั้งสลบแล้วก็ไม่สลบเนี่ย
ไม่หลบใช่เดี๋ยว
ปลาสลบไม่เคยเห็นในชีวิตปลาสลบหน้าตาเป็นยังไง
หงายท้องเลยครับ
หรอมันเสียหรอมันเหมือนมันตายใช่ไหม
อ่า มันตายแต่จริงๆมันไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
สลบไปนานไหม
ไม่นานนะเดี๋ยวเจอ <coughs> คือปลาเนี่ยเวลาโดนยาเนี่ยสักพักหนึ่งเราไปให้น้ำใหม่เขาก็ฟื้นละเราเปิดออกซิเจนแรงๆ
อีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็สลึมสลืออะไรเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ
เหมือนกับดมยาเงี้ย
มันไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะมันแค่แบบให้เขาแบบหยุดการเคลื่อนไหวพักหนึ่ง
อ่าครับ ให้เขาแบบเชื่องช้าลง
โอเคไม่มีผลต่อปลานะเดี๋ยวแบบคุณจะบอกว่าอุ๊ยปลาที่นี่ทำไมที่ไหนเขาก็ทำกันมันไม่มีอะไรไม่มีผล
อ่าใช่ ครับผม
นะคะโอเค
โอเคครับครับมาเดี๋ยวเราลองดู
เอาเลย ต้องเรียกพี่เขตมานะคะ
ครับ
พี่เขต
ก็เดี๋ยวให้คุณเขตเขาเป็นคนตักปลาให้
พี่เขตเทปแรกก็ออกก็เคยอยู่กับเรามาแล้วนะพี่เขตอ่ะ
อ่าใช่ลงไปเปิดปาก
เนี่ย อันนี้เขาเป็นแบบเด็กที่
แต่เป็นมือขวาผม
เจ๋งที่สุดใช่ไหมวันนี้
อ่าก็มีอยู่คนเดียว
แต่เขาเก่งกันเลยนะเขาทำทุกอย่างเลยพี่วิทย์ไม่มีเขาไม่ได้นะหนูบอกเลย
ต้อง <laughs> ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ถาดที่วางยาก่อนนะก็ใช้ยานิดเดียวแค่นี้
อ่ะ ไม่วางยา หนูดมดมหนูจะสลบไหมอ่ะ
ไม่ฮะกลิ่นไม่ฉุนครับ
ไม่ แรงขนาดนั้นใช่ไหม
ครับผม อืม อืม
ไหน
อันนี้วางยานะ
โอเคแป๊บเดียวนานไหม
ไม่นานนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ หงายท้องอะไรเงี้ย
เฮ้ยเออ อ่ะพี่วีเตรียมมือต่อ
แล้วก็แล้วเราก็หยิบเดี๋ยวก่อน แหมตอนนี้ผมก็ต้องถอดแว่นทำ <laughs> แก่ละ
โอ๊ยตายแล้วทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพี่วิทย์
<laughs> สายตา
เพิ่ง 35กันเอง
เรา35โอเคเลยอย่างนี้มันก็ซึมมานะเดี๋ยวเราก็
โอ้มันนิ่งมันนิ่งอะนะคุณผู้ชมมันนิ่งอะนะ
มันยิงเราก็ยิงเลยเนี่ยเราก็ยิง
เกตที่ 4
เนี่ยเราก็แทง เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย อ้าวแล้วมันนิ่งอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรก็เสร็จละ
หรอ
อืม
เฮ้ย เอ้ยนี่ไงก็พอเจอน้ำใหม่เขาก็เหมือนแบบว่าพยายามแบบฟื้นขึ้นมาเนาะ
ใช่แป๊บเดียวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เจอน้ำใหม่เขาก็นัดแล้วครับ
โอ้ยเร็วมากอ่ะโอเค
เร็วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำแบบไม่วางยา
ใส่ ไม่วางยา
ครับผม
โอเคมาพี่เขต ต้องอันนี้ไม่วางยาหนูหลบให้
ไม่วางยาเราก็ไม่ต้องรอเลยเราก็จัดการเขาเลย โดยเนี่ยเขย่าแค่เนี้ย
เฮ้ยเขาอ้าปากเลยอ่ะพี่
อืมอืมเขาก็มีอาการนิดหน่อย
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
พี่
<laughs> ไม่มีอะไร
เหรอ
ครับ
ไม่เจ็บจริงๆใช่ไหมปา
ไม่เจ็บ ปลานี่ผมยิงมาเป็นพันตัวแล้วเขาไม่เคยยิงตายสักตัวนะแต่บางตัวก็มีแบบชักนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วไงเขาฟื้นปกติ
ฟื้น
แรกๆมันพี่เสี่ยงอย่างงี้ป่ะ
ก็ต้องฝึกนิดหน่อยเพราะว่าตอนยิงแรกๆก็มีเกล็ดหลุดมีอะไรนิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้
อันนี้ไม่เลยนะเมื่อกี้แบบเนียนกิ๊บ
ไม่มีแผล
อ่ะ อันนี้สลบต่อใช่ป่ะตัวนี้ต้องสลบอ่ะอันนี้มาสลบแล้วกันค่ะ
ไม่มี อันนี้เราทำแบบ จริงๆแล้ว คืออันนี้คุณแนนก็จะคือผมทำให้ดูแต่ปกติครั้งหลังสุดผมไม่เคยใส่ยาแล้ว
อ๋อ
ผมก็ยิงสดอย่างเดียว คือยิ่งทำเร็วยิ่งทำเร็วก็ยิ่งดี
อ่าฮะ โหย แต่เปิดเดียวนะแบบไม่ถึงวินาทีหนึ่ง
อืม
ไมโครชิปนี่คือต้องเรียงกันด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเรียงเบอร์พอดีล็อตนี้ลูกค้าเขาสั่งให้เรียงเบอร์รันกัน ผมก็ยิงตามที่ลูกค้าเขาสั่ง
อ๋อมีอย่างงี้ด้วยอยากได้แบบเรียงเบอร์ด้วยสงสัยชอบเล่นหวยเนาะ
ครับ ไม่ใช่ฮะก็คือ
เฮ้ยหนูไปเล่นกับเขามาแต่เขาจะ ต้องนิ่งๆใช่ไหม
ไม่ฮะก็ บางทีเขาได้จำเขาง่าย
มาเลยพี่เขตมาเลยเอาแบบไม่สลบแล้วดีกว่า
คือผู้เลี้ยงบางทีเขาอยากจะได้แบบเบอร์รันกันแล้วเขาจำปลาเขาได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเบอร์ถึงนี้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าคนมีเครื่องนี้ก็จบแล้วใช่ป่ะมีเครื่องนี้ก็สามารถเอาไปยิงดูได้ว่าใช่ปลาเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีเครื่องแม่อะมีตัวแม่มันอะน่าจบ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมลองเช็คให้ น้องแนนดู ไม่แต่เมื่อกี้
อันนี้
ไม่แต่เมื่อกี้เรายิงไปนะ เห็นไหม
เฮ้ยขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะมันที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เห็นทั้งสองแบบเราพยายามจะไม่ใช้และยาสลบคือไม่ใช้เลยในปกติที่ฟาร์มเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วแต่ให้เห็นเฉยๆว่าเป็นอย่างไรวิธีการแค่นั้นเอง
ครับผม ไม่ใช้เลยก็ได้ ครับผมเลิกใช้ไปนานแล้ว ใช่
แล้วสมมตินะแบบถ้ามีแบบว่าการผิดพลาดปลามันเกล็ดหลุดอย่างเงี้ยมันจะงอกไหมเกล็ดปลา
งอกนะงอกเหมือนเดิมเลยเพราะว่าปลา คือปลาเล็กเนี่ย มันคือมันจะขึ้นง่ายอยู่แล้ว
อ่าฮะปลาเล็กนี่ยังไงก็แบบก็ขึ้นเป็นสีตามนั้นจะไม่ได้แบบสีต่างอยู่เกล็ดเดียวนะไม่ใช่นะ
มันจะ ใช่ คือถ้าเทียบกับปลาใหญ่หลุดเนี่ยปลาใหญ่เนี่ยเวลาขึ้นมาสีอาจจะ drop ที่เคยทองอะไรก็หายไปอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ปลาเล็กเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็เพิ่งหลุดเมื่อขึ้นใหม่ขนาดคีบเนี่ยตัดยังขึ้นเหมือนเดิมเลย
อ่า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  ก็ เนาะก็เหมือนเด็กๆเราหกล้มอ่ะ
จริงๆ อืมใช่ฮะ
แบบแผลไปเดี๋ยวก็หาย
ใช่เพราะ
นี่ไหนใกล้30แล้วเนี่ยหกล้มมาเป็น2 อาทิตย์ละยังไม่หายเลยนะยังไม่ดีขึ้นเลยก็เหมือนอย่างนั้นแหละเนาะใช่ไหมโอเคอันนั้นเป็นวิธีการยิงไมโครชิปเข้าไปนะคะแต่ว่าตัวนี้
<laughs> ใช่
by certificate นะคะก็คือจะแจ้ง identity ของปลาแต่ละตัวเหมือนกับเรามีเลขบัตรประชาชนใช่ไหมปลามังกรเขาก็จะมีเลขของเขาเหมือนกัน
อืมอืม ใช่ครับ เลขของเขาอะใช่
มีกี่หลักคะเนี่ย tag number
อันนี้ทั้งหมดเป็น15หลัก
15หลักนะ
นะฮะ15หลักเนี่ยก็คือจะเข้าระบบ ISO
ค่ะ
ครับเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยไมโครชิปเนี่ยมันอาจจะมีแค่10หลักเองรุ่นเก่า
อืม
แต่รุ่นใหม่เนี่ย ต้องเป็น15หลัก
ค่ะ
ครับผมก็ไอ้เลขพวกเนี้ย15หลักเนี่ยมันจะมีความหมายของเขาหมดเลยนะฮะเช่น764เนี่ย ก็จะเป็นประเทศไทย
โอเคเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆก่อนโอเค764
คือ ประเทศไทยครับ
เป็นรหัสประเทศไทย
ใช่แล้ว24นี่เป็นรหัสสัตว์น้ำ
24คือเป็นสัตว์น้ำ
เป็นรหัสสัตว์น้ำ ม้านี่อาจจะ40อะไรเงี้ยคือมันเพราะว่าไอ้เนี้ยมันเป็นตัวเลขของหลักสากลของโลกที่เขาตั้งมาปลา 24 24หมดเลย
โอเค ปลาอะไรก็เป็น 24 โอเค
แล้วก็10นี่เป็นรหัสกรุงเทพ
10เหมือนที่บอกว่า
10 120 10510 อะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นมรหัสไปรษณีย์
ใช่คือเขาจะ13นี่ก็จะเป็นคริสตศักราชเป็นปี
คือปลานี้ยิงในปี2013
ใช่ ID อาจจะเป็นใบ cer อันเก่าหน่อยโอเคครับผมแล้วก็03ก็เป็นรหัสฟาร์มของ
โอเค
wish
โอเค
ที่ขึ้นกับกรมประมงไว้
โอเครหัส 03
แล้วก็ 4ตัวหลังก็จะเป็น run number
อ๋ออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คนที่เขาอยากจะซื้อปลาที่นี่10ตัวเรียงกันก็คือขอเลขเรียงคือขอเลขเรียงหน้าหลังนี่แหละ 3 1 3 2 3 3 4 5 6 7 8 2 ว่ากันไป
อ่า ได้ได้ อ่า เขาสั่งได้หมดเพราะว่าเราเวลาเราสั่งไมโครชิปเนี่ย เราก็สั่ง run number กล่องละ100กล่องละ100คือมันก็จะมีเลขพวกนี้อยู่แล้ว
คือข้อดีเลยคือพี่วิทย์หนูว่าพี่วิทย์ไม่งงเพราะว่าพี่วิทย์ทำเองตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ใช่คือเราเป็นคนเซตระบบเองอะไรเอง
ก็ยังเราลงมือทำเองอย่างนี้อยู่
ใช่เพราะว่าถ้าเราไปตามเขาเนี่ยเราก็อ่านไม่ออกอะไรก็ไม่รู้ก็
เออ
คือผมไปดูของเมืองนอกเนี่ยเอ๊ะมันหมายความว่าอะไรเงี้ยแต่คราวนี้ผมทำเนี่ยผมก็จะทำ100ตัว
อืม
สมมติปี15เนี่ยผมก็จะทำ300อัน300อันเนี่ยผมก็จะ run 1ถึง300จบขึ้นปี16ปั๊บผมก็ขึ้นศูนย์ใหม่ละ
โอเคเพราะฉะนั้นของพี่จะเป็นปีนี้เป็นปี15
001
15ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่เริ่มปีใหม่ปุ๊บพี่จะตัดทิ้งเลย
ครับ
แม้ว่าเลขหลังยังไม่จบพี่ก็ตัดทิ้งเลยถูกไหมคะแต่เข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
โอเค โอเคนี่เป็นใบ cer นะคะสำหรับคนที่มาซื้อปลามังกรที่นี่ก็จะได้รับใบ
ครับ ใช่ครับ
cer นี้ไปด้วยว่าปลาของคุณ
ใช่ ใช่
สีแบบนี้หน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้ได้รับการรับรองแล้ว
อ่าใช่ ครับก็เราก็จะมีพ่อแม่เขาให้ดูว่า
เฮ้ยเหรอ
โตมาจะเป็น pattern อย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะมีแบบว่านี่คือ
ครับ พ่อแม่เขา
พ่อแม่เขา
ครับผม
ติดตัวลูกเขาไปด้วยว่าหน้าตาแบบนี้นะ
ฮะ เวลาโตมาก็จะออกมาเป็นแนวเนี้ย
feeling เหมือนซื้อสุนัขกันเนาะเขาจะมีการเลือกพันธุ์ผสมพันธุ์อย่างนี้อย่างนี้ก็คือต้องรู้พ่อรู้แม่เขา
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
อันนี้มีให้ครบทุกอย่างอ่ะ
ครับ
นี่ค่ะใบ cer
ไป certificate ฮะ
ตัวนี้อันบน
ครับ อันบนนี้ก็จะเป็นไซมิสโก rtg นี่ผมก็ตั้งเองก็คือไซมิสก็คือสยามโกเนี่ย
อ่ะฮะ
เป็นปลาที่ breeding ในประเทศไทย
อืม
แล้วก็คือ rtg นี่ก็เป็น Red Tail Golden ก็เป็นชื่อกลางเป็นสายพันธุ์ Red Tail Golden ก็คือทองอินโด
อืม โอเค
ครับผม
ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะอันนี้ใบนี้เดี๋ยววันนี้เวลามากันหมดแล้วเพราะว่าเราต้องทำตาม
ครับผม
pattern และตอนนี้ 25 นาทีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะถัดไปเนี่ยเดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงพอดีน่าจะคุยก็เลยขอเวลาเหลือหน่อยๆนะคะเดี๋ยวไปบ้านแนนได้ไหม
อ่า ฮะ ได้เนี่ยก็ว่าจะไปบ้านคุณแนนไปดูว่าจะล้างตู้ยังไงอะไรได้
ได้ปะเพราะว่าหนูว่าหนูล้างคนเดียวไม่ไหวอ่ะ
ได้ยินดี
แล้วที่บ้านก็ไม่มีใครดูที่จะมีอยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เราเชิญได้ไหมไปบ้าน
ได้ครับผม
เนาะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายทำที่บ้านคุณแนนอีกครั้ง
อ่ะงั้นเชิญแล้วกันเชิญคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเทปหน้าไปที่บ้านแนนนะคะไม่ได้เชิญตัวจริงคุณผู้ชมไปนะคะติดตามไปดูรายการก็พอค่ะไม่ต้องไปเยี่ยมถึงบ้านก็ได้นะคะก็เดี๋ยวไปดูว่าปลาที่แนนได้รับไปเนี่ยเป็นเวลานับวันนี้ก็2สัปดาห์กว่าๆจะ1เดือนแล้วก็รวมๆไปถ่ายรอบหน้าก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีหนูว่า
นะครับ ครับ ครับผม <laughs> ได้ครับ ครับ ใช่
ระหว่างนี้ยังไม่เปลี่ยนได้ป่ะ
ได้ได้ก็เดี๋ยวพี่วิทย์จะไปเซตให้ใหม่หมดเลย
น้ำปลา แต่ตัวกรองที่พี่ให้ไปมันโอเคใช่ไหมอยู่ได้นะอ่ะ
โอเค ครับผม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกันเทปต่อไปที่บ้านแนนนะคะเรียนเชิญทุกคนไปดูปลามังกรนะคะเดี๋ยวแนน
ได้ครับ ครับผม ครับครับ
จะให้พี่วิทย์ไปตั้งชื่อให้ด้วย
ได้
นะว่าควรจะชื่อว่าอะไรสัตว์เลี้ยงของผู้หญิงต้องมีชื่อค่ะ
ต้องมีฮะก็อาจจะเป็นชื่อน่ารักน่ารักหน่อย
น่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะปิดท้ายรายการค่ะติดตามเราได้ผ่านทางช่อง
<laughs> ครับ
Block A นะคะ
ครับ
True Vision 54 แล้วก็ 70 ค่ะก็ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ 18:30 น.ถึง
ครับผม ครับ
19 น.ค่ะรีรันหลายวันเลยนะคะดูที่ด้านล่างรายการเพราะว่าพุ่งตรงจะไม่ได้นะคะมันเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
นะคะก็ไปดูวันรีรันกันแล้วก็แน่นอนยังสามารถดูได้ทาง Fish Channel สำหรับคนที่แบบติดสมาร์ทโฟนอยากดูผ่านสมาร์ทโฟนยังทำได้อยู่ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือ
อ่า ครับผม
Facebook ของเราค่ะ
Facebook ใช่
Facebook ก็ชื่อรายการเรา
วิ วิท fish ครับผม
Wish with Fish นะคะก็ไปกดไลค์กันได้แล้วก็จะมีอะไรแบบกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเดี๋ยวถ้ารวมคนได้เยอะๆนี่พันกว่า
ครับผม
2,000 ไปเรื่อยๆและไล่ๆไปเรื่อยๆรวมคนได้สักพักหนึ่งอาจจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ
อืมอืมอืม ใช่
สนุกสนานร่วมกันนะ
ก็คิดอยู่ว่าอาจจะตั้งจัด activity ร่วมกับแฟนเพจอะไรเงี้ยอ่า
อะไรแบบนั้นเนาะอ่ะเราติดตามจะมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ
ได้
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนกับรายการ
ครับผม
Wish Wish Fish ค่ะสวัสดีค่ะ
Wish with Fish ครับผม สวัสดีครับ
ไปบ้านเขากัน
อืม
เทพา
อันนี้มันจะมี trick หน่อยนึงก็คือเวลาเราปล่อยน้ำเข้าเนี่ยเราจะไม่เปิดน้ำแรงมาก
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะว่าบางทีน้ำเนี่ยที่มาไม่ดีเนี่ยคือถ้าเราเปิดในปริมาณแรงมากเร็วเกินไปเนี่ยเดี๋ยวปลามันจะน็อกน้ำก็คือเราค่อยๆเปิด